เริ่มออม
เริ่มรวย
เก็บเงินออมไว้ที่ไหนดี
การออมคือการแบ่งรายได้ส่วนหนึ่งเก็บไว้สำหรับวัตถุประสงค์ต่างๆ
เช่นเงินสำรองฉุกเฉิน หรือว่าเงินสำหรับแต่งงานในอีกสองปี
สำหรับการออมในระยะยาว เช่น ออมเพื่อใช้ในตอนเกษียณ ถ้าเราออมอย่างเดียวอ่ะมันจะนาน เพราะว่าผลตอบแทนต่ำ
เราเลยต้องหาเครื่องมือมาช่วย
ใช่ เราเลยต้องใช้การลงทุนเข้ามาช่วย เพื่อย่นระยะเวลาให้ถึงเป้าหมายเร็วขึ้น
แต่ในคลิปนี้เรายังไม่พูดถึงการออมเพื่อการลงทุนนะ เราจะพูดถึงแค่การออมธรรมดาในระยะสั้นก่อน
อืม
เงินออมก้อนแรกที่เราต้องมีเลยอ่ะก็คือเงินสำรองฉุกเฉิน อันนี้มันจะเป็นเงินสำรองที่เอาไว้ใช้ในเวลาฉุกเฉินเท่านั้น อย่างเช่นถ้าเกิดเราตกงาน หรือเกิดอุบัติเหตุ หรือว่าต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลอ่ะ
เงินก้อนนี้ควรจะมี หกถึงสิบสอง เท่าของรายจ่ายในแต่ละเดือน ซึ่งให้เรารวมคิดเลยทั้งรายจ่ายของเรา แล้วก็คนที่เราอุปการะด้วย เช่น พ่อแม่ ลูก หลาน
รวมถึงสัตว์เลี้ยงของเราด้วยนะ
ตัวอย่าง ถ้ารายจ่ายต่อเดือนของเราคือ สองหมื่น เราจะเก็บ หก เดือน ก็ต้องมี สองหมื่น คูณ หก เท่ากับ หนึ่งแสนสองหมื่น หรือถ้าจะเก็บ สิบสอง เดือน ก็เท่ากับ สองแสนสี่หมื่น
แหล่งเก็บเงินออมที่ดีเนี่ยควรมีลักษณะตามนี้ หนึ่ง ต้องเก็บในที่ที่มีสภาพคล่องสูง ก็คือว่าถ้าเราอ่ะต้องการใช้เงินสดเมื่อไหร่เนี่ยเราก็สามารถเอาเงินออกมาได้เลย สอง มีความเสี่ยงต่ำ ก็คือว่ามีโอกาสต่ำมากเลยที่เงินต้นของเราอ่ะจะสูญหาย
อย่างเช่น ถ้าเราไปฝากเงินกับสถาบันการเงินตามรายชื่อเหล่านี้ เราจะได้รับความคุ้มครองอยู่ที่สูงสุด หนึ่ง ล้านบาทต่อ หนึ่ง สถาบันการเงิน หมายความว่าถ้าหากสถาบันการเงินมีเหตุให้ต้องปิดไป เราจะได้เงินคืน แต่ถ้าเรามีเกิน หนึ่ง ล้านอ่ะ เราจะได้แค่ล้านเดียวนะ
ถ้าใครมีเกินหนึ่งล้านเนี่ยก็แนะนำให้กระจายไว้หลายๆธนาคารดีกว่า
แต่สำหรับเราอ่ะ เงินส่วนเกินจากเงินสำรอง เราก็จะเอาไปลงทุนในสินทรัพย์อย่างอื่นละ
แหล่งเก็บเงินออมแบ่งเป็นสองประเภท คือแบบไม่มีข้อจำกัดกับแบบมีข้อจำกัดเรื่องระยะเวลาในการออม
แบบแรก แบบไม่มีข้อจำกัดในเรื่องระยะเวลา เราสามารถนำเงินออกมาใช้ได้ทันที ตัวอย่างเช่น หนึ่ง การหยอดกระปุก อันนี้เราทำมาตั้งแต่เด็กเลย ตอนนี้ก็ยังทำอยู่
แต่พอโตมาเนี่ยหยอดไปแคะไปมันก็เลยไม่เต็มสักที
<laughs> อันนั้นโอคนเดียวหรือเปล่า
หยอกหยอก
สอง บัญชีเงินฝากออมทรัพย์กับธนาคารหรือสหกรณ์ออมทรัพย์
ถ้าเป็นสหกรณ์เนี่ยเราจะต้องดูความน่าเชื่อถือด้วยนะ เพราะไม่ได้มีรายชื่ออยู่ในสถาบันการเงินที่ได้รับความคุ้มครอง
ดอกเบี้ยประเภทนี้จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสองห้า ถึง ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
สาม เงินฝากดิจิทัล เงินฝากประเภทนี้เป็นการเปิดบัญชีออนไลน์ที่ไม่มีสมุดบัญชี ดอกเบี้ยก็จะสูงกว่าออมทรัพย์ปกติ
แนะนำเลยสำหรับการออมเงินสำรองฉุกเฉิน หรือเงินออมที่เราต้องใช้ในเร็วๆเนี้ย ประเภทนี้ดอกเบี้ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี บวกลบ บัญชีเงินฝากออมทรัพย์ทุกบัญชี ทุกธนาคาร ถ้ารวมแล้วได้รับดอกเบี้ยไม่เกิน สองหมื่น บาทต่อปี เราจะได้สิทธิ์ในการยกเว้นภาษี แต่ถ้าได้ดอกเบี้ยเกิน สองหมื่น บาทต่อปี เราจะถูกหักภาษีหน้าที่จ่าย สิบห้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของดอกเบี้ยที่ได้รับ ตัวอย่างเช่น ถ้าเราได้ดอกเบี้ย สามสิบ บาท อันนี้เราได้เต็มๆโดยที่ไม่โดนหักภาษีณที่จ่าย แต่ถ้าเราได้ดอกเบี้ย สามหมื่น ก็คือเราจะโดนหัก สี่พันห้าร้อย ไม่ใช่แค่ส่วนเกินจาก สองหมื่น นะ
โดยปกติเนี่ยธนาคารอ่ะเขาก็จะส่งข้อมูลดอกเบี้ยไปให้กรมสรรพากรโดยอัตโนมัติ แต่ถ้าเราอ่ะไม่อยากให้เขาส่งอ่ะเราอ่ะก็สามารถไปติดต่อธนาคารเพื่อแจ้งว่าเราอ่ะไม่ยินยอมให้เขาส่งข้อมูลไปอ่ะอันเนี้ยก็ทำได้ แต่ว่าเราอ่ะจะต้องโดนหักภาษีนะที่จ่ายตั้งแต่บาทแรกเลยนะ แบบที่สองแบบมีข้อจำกัดเรื่องระยะเวลาออม ตัวอย่างเช่น บัญชีเงินฝากประจำที่ฝาก สาม เดือน หก เดือน สิบสอง เดือนหรือมากกว่านั้นเนี่ยถ้าเราฝากครบอ่ะเราอ่ะก็จะได้ดอกเบี้ยตามที่เขาแจ้งแต่ถ้าฝากไม่ครบหรือว่าเราถอนก่อนเนี่ยเราอ่ะก็อาจจะไม่ได้รับดอกเบี้ยหรือว่าจะได้ดอกเบี้ยเท่ากับบัญชีออมทรัพย์ธรรมดา บัญชีอีกประเภทหนึ่งเนี่ยจะเป็นบัญชีเงินฝากปลอดภาษีที่ฝาก ยี่สิบสี่ เดือน สามสิบหก เดือน บัญชีประเภทเนี้ยหนึ่งคนน่ะจะเปิดได้หนึ่งบัญชีเท่านั้นรวมกันทุกธนาคารเลยนะ
ดอกเบี้ยที่ได้รับเนี่ยจะไม่เสียภาษี แต่เราต้องฝากเงินจำนวนเท่ากันทุกเดือน ตามกำหนดเวลา ตัวอย่างเช่นจะฝากเดือนละพัน ก็ต้องฝากเดือนละพันให้ครบไปเลย บัญชีประเภทนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการรักษาวินัยในการออม แล้วก็มีเป้าหมายในการใช้เงินออมในอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้า
อย่างเช่นเราจะเก็บเงินแต่งงานในอีกสองปีหรือว่าเราจะเก็บเงินดาวน์รถอย่างเงี้ยก็เอามาฝากได้ดอกเบี้ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
นอกจากเงินฝากเนี่ยยังมีการเก็บเงินอีกแบบนึง ก็คือการซื้อสลากออมทรัพย์ ซึ่งอันเนี้ยเหมาะกับคนที่ชอบลุ้นรางวัลมากกว่า เพราะบางประเภทอ่ะไม่มีดอกเบี้ย บางประเภทได้ดอกเบี้ยต่ำกว่าเงินฝากดิจิตอลอีก
สลากออมทรัพย์เนี่ยก็เหมือนกับการซื้อลอตเตอรี่อะนะแต่ลอตเตอรี่เนี่ยพอเราซื้อไปแปดสิบอย่างเงี้ยถ้าไม่ถูกก็คือเราเสียไปเลยแปดสิบแต่ถ้าเป็นสลากออมทรัพย์เนี่ยเราอ่ะก็สามารถตรวจได้หลายๆงวดเลยตามอายุของสลากออมทรัพย์แต่ละประเภทแต่ถ้าเราไม่ถูกเนี่ยพอครบกำหนดแล้วอ่ะเราก็ได้เงินที่ซื้อไปคืนนะ
อืม อืมไม่เหมือนกับลอตเตอรี่เนาะ
ใช่
ไม่ถูกแล้วก็
เสียไปเลยแล้วงวดเดียวด้วยนะ
เออ
แต่อันเนี้ยตรวจได้หลายๆงวด
<laughs> ใช่ สลากออมทรัพย์เนี่ยเราก็จะต้องตรวจสอบเงื่อนไขว่าแบบไหนเนี่ยไม่ได้รับดอกเบี้ยและอายุของสลากเนี่ยเท่าไหร่หนึ่งปีสองปีหรือว่าถ้าฝากต่ำกว่ากี่เดือนเราจะโดนหักเงิน
ส่วนธนาคารที่สามารถออกได้ก็มีอยู่สามธนาคารก็คือหนึ่งธนาคารออมสิน สองธนาคารธอสและก็สามธนาคารธกส ส่วนอันเนี้ยเป็นตัวอย่างสลากของเราเองเราได้รับรางวัลมาที่ทำงานตั้งแต่ปีหกสามแล้วตอนแรกเขาประกาศรายชื่อว่าได้ห้าร้อยบาทรีบขึ้นไปเลยนึกว่าเงินสด สุดท้ายเป็นสลากจ้ะแต่อันเนี้ยเป็นสลากที่แบบโอ้โหสามปีเลยอะแล้วเราก็ตรวจมาสามสิบกว่างวดแล้วนะมันก็ยังไม่ถูกเลยสักงวดนึง
<laughs>
เนี่ยเหลืออีกสองเดือนเนี่ย
อาจจะถูกรางวัลที่หนึ่งก็ได้
เออก็เป็นไปได้นะแต่ว่าถึงเราไม่ถูกอะเราก็ได้ห้าร้อยนะแถมดอกเบี้ยอีกนิดหน่อยเก็บเงินสำรองฉุกเฉินไว้ที่ไหนดีจะเก็บไว้ในกองทุนรวมตลาดเงินหรือกองทุนรวมตราสารหนี้ระยะสั้นจะดีไหมนะ
แต่มันมีข้อที่เราต้องพิจารณาตามนี้นะ
หนึ่ง การลงทุนในกองทุนรวมไม่ใช่การฝากเงิน
สอง ควรศึกษาหนังสือชี้ชวนก่อนลงทุน แล้วก็ดูระดับความเสี่ยงของกองทุนด้วย
สาม ผลตอบแทนจะใกล้เคียงกับเงินฝากประจำ
สี่ กองทุนรวมมีค่าธรรมเนียมในการจัดการ
ห้า ถ้าขายกองทุนเนี่ยจะยังไม่ได้เงินทันทีนะ มันจะมีระยะเวลาการรับเงิน อย่างเช่น T บวกหนึ่ง T เนี่ยคือวันที่เราสั่งขาย หมายความว่าถ้าเราขายวันเนี้ยเราจะได้รับเงินในอีกหนึ่งวันทำการ
โดยส่วนตัวเราอ่ะไม่เก็บเงินสำรองฉุกเฉินไว้ในกองทุนรวมตลาดเงินนะ เพราะว่ามันมีข้อจำกัดหลายอย่างเลย เราเลือกเก็บไว้ในเงินฝากดิจิทัล เพราะว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่ต้องการใช้ก็คือสามารถถอนออกมาใช้ได้ทันที และดอกเบี้ยก็อยู่ในระดับที่ดี ถ้าเทียบกับเงินฝากประเภทอื่น
ประกันออมทรัพย์หรือประกันสะสมทรัพย์เนี่ยมันถือว่าเป็นการออมไหม
เราต้องมองว่ามันคือประกันชีวิตนะ เพียงแต่ว่าเราจะได้การลดหย่อนภาษีและการออมอ่ะเป็นของแถมด้วย หมายความว่าเราจะได้รับเงินคืนเมื่อครบสัญญา เหมือนเป็นการบังคับให้เราเก็บเงินไปในตัว
อ๋อ แล้วถ้าเกิดเราอยากจะออมอย่างเดียวเลยล่ะ
อันนี้อาจจะไม่เหมาะ เพราะว่าเราไปฝากในเงินฝากดิจิตอลอ่ะ จะให้ดอกเบี้ยที่สูงกว่า แล้วก็สามารถถอนเมื่อไหร่ก็ได้ด้วย
แล้วถ้าจุดประสงค์ของเราเนี่ยคือการลดหย่อนภาษีอย่างเดียวล่ะ
อันนี้เราอาจจะเลือกได้หลายอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิตก็ได้ ประกันสุขภาพก็ได้ อาร์ เอ็ม เอฟ ก็ได้ หรือจะเป็น เอส เอส เอฟ ก็ได้
อ๋อ แล้วถ้าเกิดเราอยากได้ทั้งสามแบบเลยล่ะ แบบเอาทีเดียวอะ
อันเนี้ยประกันออมทรัพย์อ่ะจะตอบโจทย์ละ แต่ว่าความคุ้มครองที่เราได้อ่ะมันจะน้อยกว่าการทำประกันชีวิตโดยตรงอย่างเดียวนะ
แล้วการออมหุ้นออมกองทุนรวมเนี่ยมันถือว่าเป็นการออมด้วยหรือเปล่า
มันก็เป็นการออมเงินเพื่อนำเงินไปลงทุน สรุปก็คือการลงทุนนั่นแหละ เพียงแต่ว่าเป็นการลงทุนในลักษณะค่อยๆสะสมสินทรัพย์
อย่างนี้ถ้ามีคำว่าลงทุนเนี่ยแสดงว่าเราก็สามารถได้ทั้งกำไรแล้วก็ขาดทุนได้ด้วยสิ
ใช่ มันจะมีความเสี่ยงสูงกว่าการออม เราจะมองว่าถ้ามีคำว่าออมอ่ะ มันจะเหมือนกับการฝากเงินไม่ได้ เราจะต้องดูสินทรัพย์ที่เราเข้าไปออมด้วยว่ามันคืออะไร ถ้ามีโอกาสที่เงินต้นจะได้ไม่ครบ หรือมีความเสี่ยงเข้ามาเกี่ยวข้องอ่ะ อันนั้นอ่ะจะถือเป็นการลงทุนละ ข้อควรระวังในการออม หนึ่ง เราต้องเลือกเก็บเงินออมให้สอดคล้องกับจุดประสงค์ที่เราจะต้องการใช้งาน ถ้าเป็นการออมระยะสั้นน่ะ ก็ต้องออมในสินทรัพย์ประเภทความเสี่ยงต่ำ ถ้าเป็นการออมระยะยาว ก็ไม่ควรออมอย่างเดียวนะ ควรจะใช้การลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงขึ้น บนพื้นฐานว่าเราจะต้องมีความรู้ความเข้าใจในสินทรัพย์ที่เราเข้าไปลงทุน เพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่สูงขึ้น
สอง ศึกษาเงื่อนไขต่างๆของสินทรัพย์แต่ละประเภทอย่างละเอียด เช่น อาจจะมีค่ารักษาบัญชีเงินฝาก กรณีที่เราเนี่ยไม่มีการเคลื่อนไหวภายในหนึ่งปี และมียอดต่ำกว่ากำหนด อันเนี้ยก็แล้วแต่ธนาคารนะ แล้วก่อนการทำธุรกรรมต่างๆเนี่ยก็มักจะมีสัญญาหรือเงื่อนไขให้เราอ่านเนี่ยยาวๆหลายๆหน้าเลย ทั้งทางออนไลน์แล้วก็เป็นเอกสารจริงอ่ะ เจ้าหน้าที่ก็มักจะบอกว่าให้เซ็นตรงนี้ค่ะ เซ็นได้เลย จริงๆแล้วอ่ะเราจะต้องอ่านให้ครบทุกหน้าเลยแล้วก็บอกเขาว่ารอก่อนค่ะ เดี๋ยวขออ่านก่อน ถ้าเราไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ย เราจะได้ถามเจ้าหน้าที่เขาได้เลย หรือถ้าเป็นพวกสลากออมทรัพย์เนี่ย เราก็จะต้องดูว่าต้องฝากอย่างน้อยกี่เดือน ถึงจะไม่โดนหักเงินอะไรแบบเนี้ย
สาม เราต้องอัปเดตดอกเบี้ยเงินฝากอะปีละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง เราเคยนะ เก็บเงินสำรองไว้กับธนาคารหนึ่ง ตอนที่เราจะเลือกเก็บอะเราก็เลือกแล้วแหละว่าตอนนั้นน่ะดอกเบี้ยดีที่สุดเลย แต่พอผ่านไป สามสี่ ปีอะไม่เคยอัปเดตดอกเบี้ยไง มารู้อีกทีเงินฝากของเราอะกลายเป็นรองบ๊วยไปแล้วอะดอกเบี้ยที่ได้เกือบจะน้อยที่สุดละ เสียโอกาสไปเฉยๆเลยอะ
แล้วเพื่อนๆเก็บเงินออมไว้ที่ไหนกันบ้าง คอมเมนต์บอกกันได้นะ ถ้าชอบคลิปนี้
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ